ยินดีกับทีมชาติสเปนด้วยนะครับ คว้าแชมป์ยูโร 2024 สมัยที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ตบมือนะครับ วันนี้เอาสถิติแล้วก็ข่าวนะครับมาให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ ยินดีกับทีมชาติสเปนด้วยนะครับ คว้าแชมป์สมัยที่ 4 นะครับยูโร 2024 นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมเปิดข้อมูลให้ดูจากวิกิพีเดียเลยนะครับ นี่อันนี้เป็น 3 ครั้งก่อนหน้านะครับ ครั้งล่าสุดเขายังไม่ได้อัพนะครับ มี 1964 2008 แล้วก็ 2012 แล้วก็ 2024 ล่าสุดนะครับ หลังจากได้ 4 แชมป์เนี่ย ก็จะมาอยู่อันดับ 1 เลยครับ จะเป็นทีมที่ได้แชมป์เยอะสุดนะครับ เหนือเยอรมันนะครับ เยอรมันก็ 3 นะครับ ตบมือเลยสุดยอดนะครับนี่การเข้าชิงของเขา 2-1 นะจ๊ะ แล้วก็สถิติอื่นๆนะครับ ไปดูที่เพจของทางยูโรได้เลยนะครับ นี่สถิติเขานะครับ แล้วก็นี่ คนยิงนะครับ เมื่อคืน 2-1 นะครับ สเปนนำก่อนนะครับ นี่ก็วิลเลียมนาที 47 โคพาเมอร์นาที 73 ตีเสมอครับ แล้วก็โอยาซาบาวนะครับ ยิงประตูชัยนาที 86 นะครับ สเปน 2 อังกฤษ 1 นะครับ อังกฤษก็เข้าชิง 2 ครั้งรวด ผิดหวัง 2 ครั้งรวดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อังกฤษแล้วก็แฟนๆอังกฤษด้วยนะครับ สเปนเขาเหมาะสมอ่ะ เพราะว่าเขาโหดจริงๆนะครับ ชนะรวด นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ Euro 2024 Official นะครับ นี่เลย แล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับ แน่นอนครับ ยามาลครับ อายุ 17 กับอีก 1 วันนะครับ ก่อนหน้านี้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเล่นมา 16 แบก 16 กว่า แต่ว่าตอนนัดชิงเนี่ย 17 พอดีนะครับ ยินดีกับน้องด้วยนะครับ สุดยอด เด็กโหดจริงๆนะ อายุ 17 แล้วก็นักเล่นผู้เล่นนะครับ ยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ครับ MVP ประจำทัวร์นาเมนต์เป็นโรดี้ครับ กองกลางจากซิตี้นะครับ คงเส้นคงวาแล้วก็ทำให้ทีมมาสมดุลได้ โคตรโหดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นรูปภาพบรรยากาศนะครับ โมราต้ากัปตันครับ โมราต้าก็ยังไม่แก่นะ เพิ่งจะ 31 เองอะนะครับ อายุไม่เยอะนะ แกดังนานแล้วเนาะ โมราต้าเนี่ยเพิ่งจะ 30 ต้นๆนะครับ ยังได้อีกหลายปีนะครับ นี่มีรูปให้ดูนะครับ ยามาลนะครับ โรดี้นะครับ นี่แล้วก็นิโกวิลเลียมอีกคนหนึ่งนี่มันก็โหดพอกันนะครับ นี่สถิติของสเปนก็ชนะรวดครับ ชนะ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  โอ้โห โคตรเก่งนะครับ ดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ แชมป์สมัย 4 อันนี้ก็มีคนโพสต์ <laughs> แฮร์รี่เคน เสียใจนะครับ เสียใจ Man of the Match นั่นนี้ก็นิโกวิลเลียมครับ แล้วก็บรรยากาศนะเพื่อนๆเข้ามาดูได้นะ เพจเขา นี่ มีวิดีโอด้วยโอเคยินดีกับสเปนนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ search นะครับว่ายูโร2024ครับเขาก็จะมี จุดพลุให้ด้วยนะ Google ฟุตบอลนะครับโหดมากๆเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันนะครับภาพรวมสถิติเนาะ นี่สเปนแชมป์ไม่มีตัววิ่งด้วย นี่ครับดาวซันโวนะครับมี3คนเนี่ย เอ้ย3ลูก1 2 3 4 5 6คนนะครับน่าจะครองแชมป์ร่วมนะมีกักโปโมเซล่าโอโมชานเคนแล้วก็ของจอร์เจียครับผมขอไม่อ่านนะผมออกเสียงเขาไม่ถูกนะครับนี่ครับ แล้วก็เทพจ่ายดาวซันโวเทพจ่ายก็จะเป็นยามาลครับจ่าย4คนเดียวเลยนะครับอย่างโหดเอาไปเลยรางวัล ดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับใบเหลืองนี่ ใบเหลืองนะครับโรดี้ก็3ใบเลยนะ ใบแดงนะครับ ครับขาวก็1ใบนะครับ สเปนนี่สมดุลจริงๆเลยนะครับอันนี้มีสถิติน่ารู้ของ ไทย PBS อาจจะเปิดให้ดูแล้วก็ข่าวอื่นๆนะครับข่าวอื่นๆก็เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับบอกว่า เจ็บปวดนะครับคงเจ็บอีกนานนะครับหลังอังกฤษพ่ายสเปนนะครับ ก็ยินดีกับสเปนนะครับที่ได้แชมป์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติอังกฤษและก็แฟนๆนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ Affiliate โปรแกรมหน่อยนะครับทุกคนใครหาอุปกรณ์กีฬานะครับไปที่ adidas.co.th นะครับใครหาเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาทีมชาติหรือว่าสโมสรครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับกดเข้ามานะครับหน้าหลักแล้วก็มาที่กีฬาตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่ฟุตบอลครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้านี้นะครับฟุตบอลนะครับ มีเสื้อฟุตบอลอุปกรณ์กีฬานะครับสามารถเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับนี่ เดี๋ยวแปะให้นะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับแบรนด์อื่นๆก็จะมีหมวดสีแดงๆครับเป็นหมวดสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ครับหมวดสีม่วงครับเป็นหมวดอสังหานะครับ เกี่ยวกับบ้านนะครับขอสินเชื่อบ้านหมวดสีส้มครับขอสินเชื่อรถยนต์ประกันรถยนต์นะครับอุปกรณ์กีฬาหมวดสีเขียวนะครับแล้วก็หมวด IT คอมพิวเตอร์สีน้ำเงินนะครับแล้วก็หมวดเบ็ดเตล็ดครับหนังสือนะครับช้อปปิ้งห้างดังเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปิ้ง Lazada อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ โอเค ถ้าซื้อหรือว่าทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า สเปนปูนปูน